อย่าหาทำเล่นเกม
ตอกสด
นี้เด็ดขาดถ้าไม่อยากพบเจอกับ สุดสยอง และนี่ก็คือเกมทำนายดวงชะตาเก่าแก่ของ
ฟลอปทรอปิกา
ชื่อว่า
王八蛋。
เกมนี้ต้องเตรียมของทั้งหมด 2 อย่าง อย่างแรกก็คือ อย่างที่ 2 ก็คือ ก็ได้ที่สามารถปิดบัง ของเราได้ วิธีเล่นก็คือให้เดินทางไปที่
ป่าอ้อยกับไอ้จำเรียน
ในช่วงตอนกลางคืน ถ้าในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตี 3จะเห็นผลดีที่สุด ให้เอา นั้นก็ใช้นิ้วมือลูบไปที่ ให้พูดออกมาว่า โปรดทำนายโชคชะตาของเราให้ด้วยเถิด ซึ่งถ้าหากทำถูกทุกอย่างแล้วแล้วก็เชื่อกันว่าจะมี
คอควย
ได้เดินผ่านคุณมา และคน
คอควย
คนนี้ก็จะบอกดวงชะตาของคุณให้ฟัง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ในขณะที่คุณกำลังฟังดวงของตัวเองอยู่ใช่ปะ ห้ามให้เขาเห็น ของคุณเด็ดขาด และถ้าหากและถ้าหากและถ้าหาก ได้ถามชื่อของคุณแล้วแล้วก็ และถ้าหาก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 ว่าบุคคลปริศนานี้ได้ถามชื่อของคุณแล้วแล้วก็
ชูนิ้วกลางแบบคูณสาม
ได้หาทำบอกเขาไปล่ะ ก็เชื่อกันว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วบอกดวงกับคุณน่ะ คือ
王八蛋。
คนที่ล่วงลับไปแล้ว ใครที่อยากดู ต้องไลฟ์วันนี้เวลา 20:30